4. อัฏฐสูตร ว่าด้วยธรรมที่เป็นประโยชน์ และที่ไม่เป็นประโยชน์ 181 ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่เป็นประโยชน์และธรรมที่ไม่เป็นประโยชน์ แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรบ้าง คือ 1. ปาณาติบาต ถึง 10 มิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่ไม่เป็นประโยชน์ ธรรมที่เป็นประโยชน์อะไรบ้าง คือ 1. เจตนางดเว้นจากปาณาติบาต ถึง 10 สัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่เป็นประโยชน์ อัฏฐสูตรที่ 4 จบ